สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะก็ อยู่ในครัวเนาะกินอิ่มแล้วก็วันนี้อยากจะมา เล่าเรื่องราวของ การเปลี่ยนเส้นทางของอาชีพนะพอดีว่ามีเพื่อนๆน่ะถามหน่องเข้ามาในเรื่องของ ที่หน่องเปลี่ยนโดยที่ว่าหน่องเคยทำขนมทำอาหารทำอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับงานด้านอาหารเนาะทำไมถึงไม่ต่อยอดในการเปิดร้านทำไมถึงไม่ ทำร้านอาหารนะคะวันนี้อยากจะมาตอบให้กระจ่างเลยทั้งหมดเลยนะคะคืออย่างนี้ ถ้าเราจะทำร้านอาหารนะคะ เราต้องมีทีมงานที่ดีเพื่อนร่วมงานนะคะเราต้องแน่ใจว่าทีมเราอ่ะดีพอหน่อง ไม่แน่ใจตรงนั้นแล้วหน่องก็ไม่อยากจะเจอปัญหาดราม่าก็เลยบอกไว้เลยว่าทำไมหน่องถึงเริ่มต้นที่จะต้องไปเรียนใหม่ไปเรียนรู้ในสายอาชีพใหม่นะคะหน่องคิดแค่ว่า หน่องยังเรียนรู้ได้อีกหน่องก็อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็ การทำในเรื่องของ คิ้ว ปากนะคะงานสักนะ ก็ มันก็มีรายละเอียดเยอะก็จริงแต่หน่องคิดว่าเราฝึกฝนได้แล้วก็ หน่องอยากจะเปลี่ยนในเรื่องของ สายอาชีพโดยตรงก็คือเหมือนกับ โละอันเก่าทิ้งไปเลยไม่เอาละเราก็คือรู้มามากพอแล้วแต่เราไม่อยากที่จะไปถึงขั้นสุดที่ว่าทำเป็นร้านอาหารหรือว่าทำธุรกิจในตรงนั้นหน่องเอาเงิน มาลงเรียนลงคลาสเรียนดีกว่าแล้วก็เราก็คือ ไม่อยากจะรับผิดชอบเพราะหนึ่งถ้าเราทำร้านอาหารเราต้องรับผิดชอบชีวิตลูกจ้างลูกน้องของเราต่างๆนานาเยอะแยะแล้วหน่องก็ไม่ได้คิดว่า เราจะต้อง ทำอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะเพราะว่า คือถามว่าถ้าทำร้านอาหารนะมันไปได้ไหมมันไปได้แหละธุรกิจมันไปได้ดีแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเรื่องของอาหารการกินคนต้องกินแต่หน่องมองว่า เราอยากทำ ในส่วนของกำลังที่เรามีและทำได้คือเราไม่ได้จำเป็นจะต้องบอกว่าจะต้องมีลูกจ้างมีอะไรร้านรวงใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามว่าถ้าหน่องเรียนจบหน่องก็คงจะเริ่มต้นจากการที่ ไปเป็นลูกจ้างไปเป็นพนักงานไปเรียนรู้เส้นสายอาชีพนี้ก่อนแล้วเราค่อยต่อยอดที่การทำร้านหรือว่าเราอาจจะอยากเปิดร้านซึ่งเวลาที่เราจะอยู่ในอเมริกาก็คือไม่เยอะสำหรับหน่องหน่องคิดว่าไม่เยอะเพราะว่า คิดว่าไม่เกิน15ปีอ่ะหน่องก็ต้องเกษียณก็ต้องหยุดหรือว่าทำอะไรที่มันเหมาะสมกับกำลัง เขาเรียกว่าแรงกายของเรานะคะ <laughs> ถ้าจะโหมแบบ ขนาดแบบร้านอาหารน่ะมันสาหัสนะหน่องรู้ว่าแต่ว่า ด้วยทีมงานน่ะหน่องรู้ว่ามันไม่สามารถนะถ้าเพื่อนๆใครที่มีช่องทางหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานน่ะก็แนะนำเลยถ้าจะทำร้านอาหารนะทำได้เลยเพราะว่าอาหารไทยมันขายดีอยู่แล้วแล้วฝรั่งอ่ะก็ชอบที่จะกินอาหารไทยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าจะขายอาหารไทยอ่ะมันก็ต้องทำในรสปากของฝรั่งซึ่งหน่องเอง ยังรับตรงนั้นไม่ได้เพราะว่า เราเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเป็นคนไทยอ่ะเราก็ทำแบบในรสไทยๆและอย่างนึงอย่างขายที่อเมริกามันก็ต้องขายคนฝรั่งใช่ไหมคะมันไม่ใช่แบบว่าเราจะต้องเป็นอาหารไทยแท้อะแต่ว่า หน่องก็ไม่ <laughs> โอเคกับตรงนั้นก็เลยเปลี่ยนซะดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ เราจะได้ เปลี่ยนเส้นทางโดยที่แบบไม่ได้เจอความจำเจแบบเดิมๆนะคะก็อาจจะแบบเป็นเรื่องของสัมผัสกับชาวต่างชาติมากขึ้นคืออาจจะไม่ได้คลุกคลีกับชาวไทยโดยตรงอาจจะน้อยลงอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ถามว่าขนมก็ยังทำไหมก็ทำก็มีเด็กๆแถวบ้านอย่างเงี้ยเขาอยากกินเขาก็สั่งเงี้ยก็หน่องก็รอจังหวะอย่างรอบที่หน่องทำงานเดือนแรกหน่องก็ทำขนมขายไปชุดหนึ่งนะก็ทำข้าวเกรียบปากหม้อทำขนมเบื้องอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ รายได้พิเศษเพิ่มขึ้นมานอกจากค่าแรงในการทำงานนะคะก็ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะถนัดแบบไหนแล้วเราต้องเดินทางไปเส้นทางแบบนั้นมันอยู่ที่การเรียนรู้นะคะคือถ้าเราเรียนรู้เราเปิดใจเราเปิด สมองที่จะรับสิ่งใหม่ๆอ่ะเราก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนให้เกิดความชำนาญได้แล้วก็สามารถที่จะ ทำเป็นอาชีพสร้างรายได้ได้นะหน่องมองแบบนั้นนะหน่องก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆน่ะมองในมุมไหนนะถึงได้มีน้องๆถามกันแล้วโดยคำถามหลักๆที่หน่องโดนถามเยอะเลยว่า ทำไมพี่หน่องต้องไปทำงานนอกบ้านทำไมพี่หน่องไม่เปิดร้านอาหารแล้วทำไมพี่หน่องต้องไปเป็นพนักงานในห้าง คือแบบหน่องก็งงนะแบบจะให้ฉันแบบว่า เฮ้ยอยู่บ้านแบบ ในขณะที่หยุดขายขนมหรือทำแค่เล็กๆน้อยๆจะแบบต้องเกาะสามีกินไปตลอดหรือไงคือมันก็ไม่ใช่นะหน่องมองว่าหน่องอะ มาทำงานอย่างที่หน่องทำงานที่ Target เนี่ยหนึ่งหน่องก็ออมเงินเอาไว้จ่ายค่าเรียนส่วนหนึ่งขาดเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยให้สามีอะ แอดเพิ่มเข้ามาเพราะว่า เราก็จะมีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆหน่องไม่ได้อยากจะเบียดเบียนสามีแบบตลอดเนาะโดยปกติแล้วเนี่ยอย่างตั้งแต่หน่องมาอยู่อเมริกาเนี่ย สามีหน่องก็ส่งเงินให้ทางบ้าน เรียกว่าค่าใช้จ่ายของพ่อแม่เนี่ยทุกเดือนทุกเดือนหน่องก็เกรงใจหน่องมองว่า เราก็ไม่ได้อยากที่จะแบบว่า จะเรียกว่าเบียดเบียนเขาตลอดเนาะเราก็มีมือมีเท้าใช่ไหมมีสมองแล้วเราก็เรียนรู้ได้เราสามารถที่จะสร้างเงินสร้างอาชีพได้ด้วยมือเนี่ยมือของเราเนี่ยแล้วก็ความคิดของเราหน่องก็มองหน่องเรียกว่า จะใช้คำว่าเราอยากมีคุณค่าในตัวเองมากกว่านะ สำหรับสามีหน่องเนี่ยแกพยายามผลักดันแบบว่า เธอลงไปเลย cosmetology นะคะเพื่อนๆหน่องบอกก่อนเลยว่าหน่องว่าหน่องอ่ะคงเครียดเพราะว่า มันจะต้องเรียนเรื่องผิวผมเล็บเรียน3อย่างในเวลาเดียวกันแล้วระยะเวลาเรียนคือ 1,200 ชั่วโมงนะคะซึ่งมันจะยาวนานกว่าถ้าหน่องเรียน esthetician ไม่รู้เรียกถูกไหม <laughs> อันเนี้ยหน่องเช็คนะในเว็บต่างๆนะเขา รับสมัครพนักงานอย่างเงี้ย สายงานเนี้ยเกี่ยวกับผิวพรรณเนี่ยนะ ไปทำงานในร้านสปาในอะไรใดๆต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ต้องมีใบcertificate เราต้องเรียนอย่าง esthetician เนี่ยเรียนทั้งหมด600ชั่วโมงนะคะมันก็ครึ่งทางของ cosmetology จะถามว่าถ้าเรียน cosmetology เลยเนี่ยค่าเรียนประมาณ 24,000 เหรียญนะสำหรับโรงเรียนใกล้บ้านที่หน่องเลือกแล้วว่าจะต้องเรียนตรงเนี้ยนะ กับการโรงเรียน esthetician เนี่ยจะใช้ค่าเรียนแตะเกือบ 14,000 เหรียญ เห็นไหมอย่างที่หน่องบ่นไปเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วที่เกี่ยวกับการลงเรียนคลาสออนไลน์เรียนสักคิ้วเนี่ยมันไม่ได้อะไรมันไม่สามารถที่จะเริ่มต้นอาชีพได้เลยมันได้แต่ใบกระดาษใบเดียวนะแล้วก็ได้แต่ความเสียอารมณ์จาก master ที่แบบเรียนพอเรียนจบนะแบบ push ให้หน่องอะ รีวิวขอแง่ดีพูดความรู้สึกหน่องอยากจะบอกเขาเนี่ยคือแบบ คันมือนะอยากจะพิมพ์ตอบนะแต่สามีบอกอย่าไปตอบคือปล่อยเขาไปอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้มีอะไรดีเลยสำหรับการที่เขา เราก็ไม่ได้อยากจะไปโทษเขาอะนะเราต้องโทษตัวเองด้วยว่าเราอะ โง่เองอะตัดสินใจควักเงินอะเงินในกระเป๋าเราอะเขาจะพูดยังไงจะหว่านล้อมยังไงถ้าเราไม่สักอย่างมันก็คือไม่แต่ว่า <laughs> ก็เราไปโรงเรียนแล้วเราก็มองว่า ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรเงี้ยเป็นไงสุดท้าย <laughs> เสียเงิน2ต่อ เราไปโรงเรียนที่ไทยหน่องก็รู้อยู่แล้วมันมาใช้ในวิชาชีพที่นี่ไม่ได้อย่างที่หน่องเรียนสักคิ้วสักปากที่ประเทศไทยนะอยากรีวิวมากๆเลยว่าโรงเรียนนี้สอนดีมากเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าหน่องมาเล่าให้ฟังว่าโรงเรียนนี้เป็นยังไงคุณครูเป็นยังไง ใจดีแล้วก็แบบเรียกว่าแบ่งปันคือในความรู้สึกหน่องประทับใจมากๆแล้วหน่องก็แบบถ้ากลับไทยไปเที่ยวหน้ารอบหน้าเดี๋ยวจะต้องแวะไปหาคุณครูที่นี่อีกอะค่ะ ก็วันนี้หน่องก็แวะมาพูดคุยบอกเล่าแล้วก็อธิบายความที่เพื่อนๆสอบถามกันมาใน Facebook เนี่ยข้อความมากันเยอะมากเด็กๆถามมามากๆเลยว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ กระจ่างทุกคำถาม <laughs> แล้วนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวหน่องรีบไปเก็บล้างครัวให้เรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้ทำงานอีกหนึ่งวัน วันนี้ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ